เทคโนโลยีชีวภาพหัวเชื้อจุลินทรีย์ของบริษัท Pico Alive แตกต่างจากจุลินทรีย์ทั่วไปในท้องตลาดอย่างไร ข้อแรกเลยนะครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ของบริษัท Pico Alive ได้ผ่านการคัดสายพันธุ์ และผ่านการเพาะเชื้อจากห้องแลบเป็นอย่างดี มีสถาบันชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศให้การยอมรับจุลินทรีย์ของเรานะครับ ประกอบไปด้วยกลุ่ม บาซิลัสจุลินทรีย์กลุ่มนี้สามารถผลิตเอนไซม์ต่างๆออกมามากมาย โดยเฉพาะกลุ่มเอนไซม์ที่เรียกว่า super catalyst enzyme super catalyst enzyme นี้อย่างไร มันสามารถช่วยในกระบวนการย่อยได้อย่างรวดเร็ว เป็นล้านล้านเท่าถ้าเปรียบเทียบกับการย่อยของจุลินทรีย์ทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น หากเรามีสิ่งเน่าเหม็นไม่ว่าจะเป็นอุจจาระปลาเน่าปลาหมึกตาย เอามาวางไว้ตรงหน้า แล้วผสมจุลินทรีย์ของเรา จุลินทรีย์ของเราเป็นแบบแห้งผสมน้ำปุ๊บใช้ได้ทันที และเทราดกลิ่นจะหายทันที เพียงแค่ดีดนิ้วภายในหนึ่งนาที ซึ่งจุลินทรีย์ทั่วไปไม่สามารถทำแบบนี้ได้ จุลินทรีย์ของเราเมื่อย่อยเสร็จแล้ว ย่อยเสร็จโดยทั่วไป แล้วจุลินทรีย์โดยทั่วไปเมื่อย่อยเสร็จนะครับ มันจะย่อยได้ช้ามาก แต่ไม่สามารถกำจัดกลิ่นได้ภายในหนึ่งนาที ย่อยเสร็จ จุลินทรีย์ทั่วไปจะทำให้อินทรีย์วัตถุนั้นนะตกตะกอนลงไปที่พื้น แต่ของเราย่อยเสร็จ มันจะเปลี่ยนรูปกลายเป็นน้ำลอยขึ้นอากาศ ซึ่งมันจะไม่สร้างมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อม และข้อที่ดีกว่านั้น จุลินทรีย์ของเรานะครับ เรียกว่าตัวหัวเชื้อของเราก็ผ่านการเพาะเชื้อจากห้องแลบ ตัวอาหารของ หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่นำมา เราก็ผ่านการเรียกว่าทำความสะอาดมาเป็นอย่างดีผ่านการกำจัดเชื้อฆ่าเชื้อโรคมาก่อนที่จะนำมาผสมกับหัวเชื้อจุลินทรีย์ของเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นจุลินทรีย์บริสุทธิ์ที่มีความแข็งแรงนะครับ และเมื่อมันโดนน้ำเมื่อได้อาหารมันก็ขยายตัวของมันเองได้ขยายเซลล์ได้ นี่คือความแตกต่างนี่คือความโดดเด่น เพราะฉะนั้นวันนี้ หลายคนถามว่าราคาแพงไหมวันนี้ก่อนที่จะถามว่าราคาแพงหรือไม่แพงคุณต้องถามว่า มันได้ผลลัพธ์ไหมมันใช้ได้ผลไหมของเราการันตีว่าได้ผลเรื่องกลิ่นหายไป กระบวนการย่อยมีผลงานวัดอย่างชัดเจน เมื่อมันย่อยแล้ว กลิ่นมันหายแล้วภายในหนึ่งทีนี่คือผลลัพธ์ แต่ถ้าถามว่าเปรียบเทียบกับราคาต่อลิตร ถ้าเปรียบเทียบกับ อี เอ็ม หรือจุลินทรีย์ทั่วไปท้องตลาดราคาต่อลิตร อี เอ็ม จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ถึง แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย บาท แต่ของเราเมื่อเปรียบเทียบต่อลิตรราคาเพียงไม่ถึง สองบาท ห้าสิบ สตางค์อย่างนี้ถ้าเปรียบเทียบราคาต่อหน่วยต่อการบำบัดน้ำเสียของเราถูกมากๆ และถ้าเปรียบเทียบกับประสิทธิภาพและผลลัพธ์ที่ได้ของเราได้ผลอย่างชัดเจน เราการันตีในเรื่องการกำจัดกลิ่น เรามีทีมงานที่ให้บริการให้ความรู้ให้คำแนะนำเปิดทุกวัน วันนี้หากท่านกำลังมองหา solution หรือมองหาทางเลือกเทคโนโลยีชีวภาพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บำบัดน้ำเสีย กำจัดกลิ่นเหม็น แก้ปัญหา บี โอ ดี ซี โอ ดี เอส เอส ที่ตรวจแล้วไม่ผ่าน โทรมาหาเราปรึกษาเรา เราให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำและเรามั่นใจว่าเราจะแก้ปัญหาให้ท่านได้ วันนี้สิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญต่อชุมชน สิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญต่อประเทศของเรา สิ่งแวดล้อมเราต้องช่วยกันสร้างและรักษา ใช้เทคโนโลยีชีวภาพ ใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ คืนธรรมชาติให้กับสิ่งแวดล้อมและสังคมด้วยกันเถอะครับ